เบิ่งกันไปยาวๆ เอฟ ซี ภารกิจเอาขาเห็ด อู้สับซ้ำโอ้ยเสียดายแต่ว่ากะมองอันนั้นมันอะไรวะเบิ่งเบิ่ง เอฟ ซี ครับกีบดอกเบิ่งมันดันดินขึ้นยากหลายกีบดอกขลุดโอ้เห็ดดอกนี่แม่
อือใส่คำว่าอือพี่น้องเอ้ยปัดโทปัดถังโอ้
แม่นสิสามขีดพุ่นติครับดอกเดียวนี่
โอ้นี่แหละของแท้ที่เฮาเคยเก็บนี่ล่ะอีหลีเลยพี่น้อง
บ่สามขีดก็เหลือน้อยครับเห็ดดอกนี่ดอกเดียวนี่เอ้ยอีพ่ออีแม่เห็ด เอฟ ซี เอ้ย
ห้องคำเดียวโอ้ย <laughs> สุดยอด
โอ้สันสันพ่อเองขุดขึ้นมาเองกะออนซ่อนตกใจเองนำ
อื มมึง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 โคตรของความขาใหญ่ดอกใหญ่มึงขนาดเพิ่นถึก
น่าจะเป็นดอกดอกที่ใหญ่ที่สุดในในปีนี้แล้ว เอฟ ซี
มึง
กับว่าท่านได้ปีฤดูการหาหรอกครับแต่ว่าตอนนี้คือว่าเขาอยู่อันดับหนึ่งแล้วครับตอนนี้
ดับหนึ่งอีหลี
อืมสุดยอดเลยครับผมขันพ่ออีกกสิไทยเบิ้งอีกครับ
อื
ติดตามมาต่อครับผม
อ อือขันบ่ถือกินนะ